เรื่องประจำเดือนจะเกี่ยวกับวัคซีนด้วยไหมคะอ่านี่ถามเข้ามานะคะ ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนประจำเดือนมาไม่ปกติ
ค่ะ
แต่พอฉีดวัคซีนได้สองเดือนประจำเดือนมาเฉยเลยค่ะ
ก็จริงๆแล้วว่าวัคซีนกับประจำเดือนไม่ค่อยเกี่ยวกันเท่าไหร่นะคะ คือยังยังไม่ได้มี
ค่ะ
report อะไรออกมาว่าฉีดวัคซีนแล้วทำให้ประจำเดือนมันคลาดเคลื่อนเนาะ
อืม
เออแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงที่ฉีดวัคซีนสมมติว่าหนูมีช่วงที่ไม่สบายมันก็เหมือนกับเราผ่านช่วงที่เราไม่สบายช่วงหนึ่ง
อืม
มันก็เลยอาจจะทำให้ประจำเดือนมันมีการแบบคลาดเคลื่อนออกไปบ้างหรือว่ามาไวกว่าปกติบ้างซึ่งก็เกิดจากความเครียดที่เกิดขึ้นกับร่างกายในตอนที่ได้รับวัคซีนไปอะค่ะแต่ว่าตามที่เขามี
ค่ะ
report ณปัจจุบันการฉีดวัคซีนไม่ได้มีผลอะไรโดยตรงกับเรื่องประจำเดือนนะคะเพราะฉะนั้นก็น่าจะสบายใจได้ค่ะ
ค่ะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสีและอากาศธาตุผลดีปลี เง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะขาน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือกโร่ง บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า สิบเอ็ด ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม